กระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานหลักของประเทศในการดูแลสุขภาพอนามัยของคนไทย เรามีค่านิยมร่วมขององค์กรที่แสดงถึงความเป็นชาวสาธารณสุข ที่ยึดถือประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นที่ตั้ง คือ MOPH M มาจาก Mastery เป็นนายตนเอง คือการดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตรงต่อเวลา รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิเสธผลประโยชน์ทับซ้อน และเป็นแบบอย่างที่ดีด้านสุขภาพ O มาจาก Originality เร่งสร้างสิ่งใหม่ คือการใส่ใจเรียนรู้ พัฒนาตนเองให้ทันโลก ทันการเปลี่ยนแปลง เพื่อนำมาสร้างนวัตกรรมพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ P มาจาก People Centered ใส่ใจประชาชน คือการดูแลให้บริการประชาชนใส่ใจและเท่าเทียม ขณะเดียวกันก็ใช้ทรัพยากรของรัฐอย่างประหยัด รู้คุณค่าและเป็นตัวอย่างที่ดีในการประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม H มาจาก Humility ถ่อมตน อ่อนน้อม คือการยึดมั่นในความเป็นพี่น้องชาวสาธารณสุข แม้จะเห็นต่าง แต่เปิดใจรับฟังอย่างเคารพและให้เกียรติ และด้วยความร่วมมือร่วมใจปฏิบัติตามค่านิยมร่วม MOPH ของพี่น้องชาวสาธารณสุขทุกคน จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายสูงสุด คือ ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน